สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Motorola GP สามสองแปดแปด Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP สามสองแปดแปด Plus นะครับตัวนี้รองรับ สาม ย่านความถี่นะครับ ย่านดำ ย่านแดง และก็ย่าน สี่ร้อย นะครับ ทรี in วัน นะครับ ตัวนี้สะดวกสบายนะครับอ่ะเรามาใส่โทนพร้อมกันนะครับ การใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับก็คือ หนึ่ง อ่ะใส่โทน ซี ที หรือโทนอนาล็อกนะครับ สอง ก็จะเป็นโทนดิจิตอลนะครับหรือโทน ดี ซี เอส นะครับอ่าทั้งสองโทนนี้นะครับอ่าท่านเลือกใช้งานได้เลยใส่โทนไหนก็ได้นะครับ การใส่โทนนะครับมันจะใส่ได้ทั้งช่อง Memory และก็ช่อง วี เอฟ โอ นะครับแบบนี้นะครับอ่าเลือกใส่ได้อ่าตามสบายเลยนะครับอ่าทีนี้ผมสมมุตินะครับผมจะใส่เป็นโทน ซี ที ก่อนนะครับผมจะใส่เป็นช่องบนนะครับเป็นช่อง Memory นะครับสองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผมจะเลือกช่องหนึ่งนะครับท่านจะเลือกช่องไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมสมมุติเป็นช่องที่หนึ่งนะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมอันนี้ยังไม่ได้ใส่โทนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะวอเข้ามานะครับวอเข้ามาจากตัวนี้นะครับปึ๊บอ่านี่เห็นไหมครับอ่าได้เลยนะครับอันนี้ได้เลยอ่าเนี่ยครับ เพจเพจอ่านี่ครับได้เลยตอนนี้ยังไม่ได้ใส่โทนนะครับพอใส่โทนเสร็จนะครับตัวนี้มันจะไม่มีอ่าสัญลักษณ์แบบนี้จะไม่มีขึ้นเลยนะครับตัวนี้โอ้ดีมากเลยนะครับอ่าอ่าคือวอเข้าไม่ได้เลยนะครับอ่ะวิธีใส่โทนนะครับให้กดโอเคไปหนึ่งทีนะครับกดโอเคไปหนึ่งทีปึ๊บไปเมนูที่สี่นะครับอ่ากดลูกศรขึ้นนะครับไปเมนูที่สี่นะครับเมนูที่สี่สามสี่อ่าเมนูนี้นะครับอันนี้จะเป็นภาครับนะครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บอ่าอันนี้ภาครับก็เลือกช่องนะครับเลือกช่องมาหนึ่งอ่าเลือกโทนมาหนึ่งโทนนะครับอ่าทั้งหมดมันมีห้าสิบโทนนะครับอ่าเลือกโทนไหนก็ได้นะครับอ่าผมเอาเป็นเจ็ดสิบเจ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วกดโอเคครับปุ๊บอ่าอันนี้ก็คืออ่าภาครับของโทน ซี ที นะครับต่อไปก็จะเป็นภาคส่งนะครับให้กดโอเคเหมือนเดิมครับปึ๊บอ่ากดลูกศรขึ้นไปเมนูที่หกครับเมนูที่หกอ่าเมนูนี้เลยเห็นไหมครับมันออฟอยู่กดโอเคหนึ่งทีปึ๊บอ่าก็เลือกมาให้ให้ตรงกันนะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดอ่ามันมีห้าสิบโทนนะโทน ซี ที นะครับเลือกโทนไหนก็ได้นะครับอันนี้โทนเจ็ดสิบเจ็ดปึ๊บ อ่า ตอนนี้ทั้งโทนรับโทนส่งนะครับ มันก็จะอยู่ อ่า โทน เจ็ดสิบเจ็ด สัญลักษณ์มันจะขึ้นเป็น ซี ที เห็นไหมครับ ถ้ามี ซี ที ตัวนี้นะครับ คือหมายความว่ามันใส่โทนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวอเข้ามานะทีนี้ อ่า เมื่อกี้มันติดนะครับ อ่า ที่เห็นไหมครับ อ่า ไม่ได้เลย เห็นไหมครับ โอ้ ดีมากเลย เห็นไหมครับ อ่า นะครับ นี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ อ่า ท่านมีสัก อ่า ห้าคนใส่โทนนะครับ อ่า ห้าคนก็สื่อสารกันได้นะครับ อ่า คนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับ ข้อดีของการใส่โทนนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะพามา อ่า ใส่โทน อ่า ดิจิตอลนะครับ หรือโทน ดี ซี เอส นะครับ อ่ะ เปิดหน้าจอขึ้นมา อันนี้ อ่า มันอยู่ช่องบนเห็นไหมครับ สังเกต main มันอยู่ช่องบน ให้เรากด พี หนึ่ง เห็นไหมครับ พี หนึ่ง ปุ๊บ อ่า main มันจะกระโดดมาข้างล่างนะครับ คือหมายความว่าเราจะใช้งานช่องล่างนะครับ อ่า ถ้าเป็นตัวบนก็กด พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง ก็คือเลือกช่องนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ทีนี้ผมจะมาใส่เป็นโทน ดี ซี เอส หรือโทนดิจิตอลนั่นเองนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดโอเค ปุ๊บ อ่า นะครับ อ่า กดลูกศรขึ้น มาตรงนี้เลยโทนส่งนี่ครับ อ้าว กดโอเค ปุ๊บ อ่า อ้าว ไม่ทันนะครับ กดโอเค ปุ๊บ อ่า เลือกมาหนึ่งโทนเหมือนกันครับ นี่ครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ โทนเหมือนกัน อ่า ผมเลือกโทน อ่า ศูนย์สามสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ อ้าว กดโอเค ปุ๊บ อ่า เสร็จแล้วนะครับ กดลูกศรลง อันนี้โทนส่งนะครับ ทีนี้เรามาโทนรับนะครับ อ้าว กดโอเค ปุ๊บ กดลูกศรลง หาคำว่า R นี่ R เห็นไหม ดี ซี เอส นี่ครับ กดโอเค ปุ๊บ อ่า ศูนย์สามสอง ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ อ่า เลือกให้ตรงกันนะครับ ศูนย์สามสอง อ่า เลือกโทนให้ตรงกัน เสร็จแล้วให้กดโอเคหนึ่งทีครับ ปุ๊บ อ่า กด exit ออกมานะครับ ปุ๊บ อ่า สัญลักษณ์จะเป็น ดี ซี เอส เห็นไหมครับ นี่ก็คือหมายความว่าเข้าโทนเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวบนนะครับ อ่า เข้าโทนในโหมด Memory นะครับ ตัวล่างเข้าโทนในโหมด วี เอฟ โอ นะครับ จะสลับกันก็ได้นะครับ ท่านจะใส่ตัวล่างเป็น ซี ที ก็ได้นะสลับกันเป็นช่อง Memory เป็น ดี ซี เอส ก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่ อ่า ท่านชอบนะครับ อันนี้ข้อดีของการใส่โทนนะครับ ถ้าเรามี อ่า สัก ห้า คนนะครับ สมมุติว่าเราใช้ อ่า ช่องที่หนึ่งนะครับ ห้า คนนะครับ เราก็สื่อสารกันได้เฉพาะ ห้า คนเท่านั้นนะครับ คนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับ นี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ